บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เปิดโปง ผู้อยู่เบื้องหลัง เสียงร้องออกมาของเหล่าอาวุโสและเจ้าสำนักแทบจะดังออกนอกห้องตาพวกเขาเบิกกว้างออกมาอย่างตกใจ เพราะคำว่ากองทัพนั้นย่อมมีคนมากมาย แล้วระดับพลังย่อมสูงการก่อสงครามในทวีปนี้แทบไม่มีให้เห็นมาหลายร้อยปีแล้ว ตั้งแต่ครั้งนั้น นายท่านหมายความว่าเจ้าสำนักเอ่ยออกมาอย่างไม่ตั้งใจด้วยความตกใจหน้าซีด อย่างที่เจ้าเข้าใจจะมีกองทัพนับหมื่นมาที่ทวีปนี้ในอีกไม่เกินหนึ่งเดือนอย่างเร็วที่สุดหรือช้าที่สุดก็อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ชายชุดดำเอ่ยออกมา กองทัพของท่านเช่นนั้นหรือ อาวุโสอีกท่านเอ่ยออกมาอย่างเหม่อลออย เปล่า มันเป็นกองทัพของนายท่านเองน่าจะหลายหมื่นคน ชายชุดดำเอนอออกมาอย่างภูมิใจในนายตัวเอง นายท่าน ยังมีนายท่านอีกหรือ เจ้าสำนักเอ่ยออกมาอย่างไม่เข้าใจ ใช่ นายท่านของเรานั้นยิ่งใหญ่มากถ้าพวกเจ้าทำงานได้ดีพวกเจ้าจะเป็นสำนักอันดับหนึ่งในทวีปนี้และทวีปเบื้องล่าง จะมีนายท่านสนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้ พวกเจ้าจะมีอำนาจที่สุดในทวีปนี้เลย ชายชุดดำเอ่ยออกมาอย่างภูมิใจ ได้ ข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อนายท่านขอรับ เจ้าสำนักเอ่ยออกมาอย่างดีใจ ถ้ามันมีอำนาจมันสามารถทำอะไรก็ได้ มันจะยืนอยู่เหนือคนนับล้านก้มมองผู้คนบนที่สูงอย่างยิ่งใหญ่ ดี เช่นนั้นข้าก็จะจากไปก่อนข้ามาบอกเรื่องนี้แค่นี้ จำแว้ให้ทำงานที่ค้างแว้ให้เสร็จทันการด้วย มันเอ่ยแล้วก็กลายเป็นฝุ่นควันหายไปทันที เหมือนไม่มีใครเคยยืนอยู่ตรงนั้นมาก่อน เฮ้อ เอาไงดีละทีนี้เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว อาวุโสอีกคนกล่าวออกมาอย่างหนักใจกับปัญหา นั้นสิเราถลำมาไกลมากแล้วถ้ากลับก็คองอ อีกคนเอ่ยออกมา นั้นสิ ในตอนแรกข้าคิดว่าแค่ทำลายราชวงศ์เสวียนเท่านั้นแต่ครั้งนี้มีกองทัพมาเกี่ยวข้องด้วยและมากถึงหลายหมื่น ถ้าเราเลือกข้างผิดเราไม่เหลืออะไรเลย เจ้าสำนักเอ่ยออกมาอย่างหนักใจ ใช่ ยังเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวเท่านอนั้น ที่กองทัพจะมาถึง อาวุโสใหญ่เอ่ยขึ้น แต่ยังไงเราก็ขี่หลังเสือไปแล้ว แต่ตอนนี้รอแค่การทำงานของอาวุโสเหยาเฉินเทียนเท่านั้นเราค่อยมาตัดสินใจกันอีกที แต่ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปก่อน เจ้าสำนักเอ่ยออกมาและเดินไปยืนที่ข้างหน้าต่างเมองมองท้องฟ้าข้างหน้าอย่างใช้ความคิด รับทราบขอรับ อาวุโสทุกท่านขานรับก่อนคำนับและพากันเดินออกไปทันที เฮ้อ เจ้าสำนักถอนหายใจออกมาอย่างหนักใจ เพราะไม่คิดว่าเรื่องราวจะมาเป็นแบบนี้ แม้จะมีความแค้นกันแต่ก็ไม่คิดจะทำลายทวีปตัวเอง แต่อีกใจหนึ่งก็พอใจหากมันมีอำนาจมันจะทำให้มันมีความสูขอ สมหวังในความคิดในด้านต่างๆ มันยืนอยู่อย่างเหม่อลอยโดยไม่รู้ว่ามีเงาหนึ่งพุ่งทอยานออกไปอย่างรวดเร็วและจากไป หายไปทันทีกับความมืด ราชวงศ์ชิงเสียน ภายในตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วยามโผเอเพไลดวงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าไปความมืดกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆความวุ่นวายของค่ำคืนก็ก่อตัวขึ้นมาทันที ผู้คนเริ่มทำในสิ่งที่ตนต้องการในค่ำคืน แต่ภายในตำหนักของจักรพรรดิชิงเสียน ตอนนี้มีท่านจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวน อาวุโสใหญ่หลงเลยอหลง ท่านอาวุโสรอง อาวุโสสาม อาวุโสสี่ทั้งหมดน้างอกันอยู่ครบ ไม่เว้นแม้แต่เสวียนหยางก็อยู่ด้วยทุกคนน้างอในที่ตัวเองตามตำแหน่งของตน เอาละมากันครบแล้วเรามาเริ่มต้นของเรื่องในคราวนี้กัน เสวียนเฟยหยวนเอ่ยออกมาพลางยกชาจิบแต่ตามองมาที่ทุกคน อืม เรามาเริ่มกันเถอะเอาเป็นว่าข้าขอถามท่านอาวุโสสี่เหยาเฉินเทียนก่อนนะว่า ท่านร่วมมือกับสำนักอัศนีพิโรธเพื่ออะไร อาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงเอ่ยออกมาเบาๆแต่น้ำเสียงดังกังวานและหนาวเหน็บ ท่านอาวุโสใหญ่หลงท่านเอาอะไรมาเอ่ยข้าหรือจะไปร่วมมือกับสำนักอัศนีพิโรธ อาวุโสเหยาเฉินเทียนเอ่ยออกมาอย่างสงบนิ่งคล้ายกับเป็นเรื่องปกติ ท่านอาวุโสเหยาท่านน่าจะรู้ดีว่าท่านทำอะไร อาวุโสรองเอ่ยขึ้นมาท่ามกลางความกดดัน ข้าทำอะไรเช่นนั้นหรือ อาวุโสเหยาเฉาเทียนเอ่ยออกมาตรงมาตรง ท่านอาวุโสเหยาเราเองก็คนกันเองข้าอยากให้ท่านเอ่ยมาเองจะดีกล่าว เพราะเรารู้การเคลื่อนไหววอพวกท่านมาตลอด อาวุโสสามเอ่ยออกมาเพราะเขาหน้างอไกลไลสุด ข้านะมีหลักฐานเช่นนั้นหรือที่จะกล่าวหาข้า อาวุโสเหยาเอ่ยออกมาอย่างไม่ยอมรับ แต่ในใจเริ่มหวั่นไหววอแล้วเหงื่อไหลเต็มแผ่นหลังแล้ว เรื่องหลักฐานเรามีแน่เพียงแต่อยากรู้เหตุผลในการกระทำของท่าน อาวุโสหลงเลยอหลงเอ่ยออกมาพลางยื่นมือออกมามีหยกชิ้นหนึ่งอยู่บนฝ่ามือ เฮ้อ นี่จะขู่ให้ข้ายอมรับด้วยเรื่องที่ข้าไม่รู้เรื่องเลยว่างั้น อาวุโสสี่เหยาเฉาเทียนเอ่ยออกมาพลางยิ้มเยาะเบาๆ และแล้วอาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงก็โยนชิ้นหยักลงตรงหน้าจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวน ทันทีที่หยกสัมผัสกับพื้นก็ฉายภาพต่างๆขึ้นมาอย่างชัดเจน มันคือภาพที่เขานั้นเข้าพูดคุยกับเจ้าสำนักอัศนีพิโรธและอีกหลายเหตุการณ์ พวกท่านไปเอาหยกแบบนี้มาจากไหนอกัน อาวุโสสี่เอ่ยออกมาอย่างตกตะลึง ต้องขอบคุณหลานชายข้าที่ให้ยกชิ้นนี้มาและคนที่ไปสืบมาก็คนของเขาเช่นกัน มีความสามารถมากในการสืบสวนข้อมูลต่างๆ อาวุโสใหญ่เอ่ยออกมายิ้มยิ้มกับความสิ้นหวังของอาวุโสสี่เหยาเฉาเทียน ฮ่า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 ในที่สุดเรื่องข้าก็ถูกเปิดจนได้ ฮ่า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 อาวุโสสีเอ่ยออกมาและหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง สำหรับเรื่องนี้ท่านมีเจตนาอันใดถึงทำแบบนี้ เสวียนหยางเอ่ยถามทันทีที่อาวุโสสี่ยอมรับออกมา เจตนาอะไรจุดประสงค์อะไรนอกจากข้าต้องการแก้แค้นแทนลูกชายข้าที่เจ้าทำร้ายเขา จนตายแต่พวกเจ้ากลับมีความสูขอกันดีอยู่ อาวุโสสี่เอ่ยออกมาอย่างโกรธแค้น พวกเจ้าต้องมีการสูญเสียเช่นข้าแต่เสียดายที่ชาทำไม่สำเร็จก็เพราะบุตรชายเจ้าหลงกวงเย่มีเช่นนั้นก็สำเร็จแล้วยังมีหลานเจ้าเจ้าเย่เทียนอีกถ้าไม่มีพวกเจ้าแผนข้าสำเร็จแล้ว อาวุโสสี่เอ่ยออกมาอย่างเจ็บใจมันต้องผิดแผนมาหลายครั้งหลายคราเพราะตระกูลหลง เฮ้อท่านช่างผูกใจเจ็บจริงๆข้าละสงสารท่านยิ่งนักอาวุโสสามเอ่ยออกมาและส่ายหน้าไปมา เออแม้ครั้งนี้ข้าพลาดแต่พวกเจ้าทุกคนไม่รอดแน่โดยเฉพาะพวกเจ้าตระกูลหลงถ้าไม่มีพวกเจ้าแผนข้าสำเร็จแล้วอาวุโสสี่เอ่ยออกมาพลางลุกขึ้นชี้หน้ามาทางอาวุโสใหญ่หลงเลยอหลง เฮ้อเอาละข้าคงต้องคุมขังท่านแวจนกล่าวเราจะจัดการสำนักอัศนีพิโรธได้เสวียนเฟยหยวนเอ่ยออกมาและส่ายหน้าเบาๆจับข้าหรือแต่เจ้าต้องตายก่อนอาวุโสสี่เอ่ยออกมาก่อนที่จะพุ่งทอยานเข้าใส่เสวียนเฟยหยวนที่อยู่บนที่น้างอจักรพรรดิทันที ตายหมัดราชสีพิโรธอาวุโสสี่กำหมัดพุ่งเข้าใส่จักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนที่ได้ลุกขึ้นมาและเร่งพลังป้องกันกันทันทีแรงพลังระดับจากรอพอดีเซียนราชันขั้นต้นเผยออกมาอย่างแรงก่อนที่หมัดจะถึงตัวแต่ พรวดดอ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 เสวียนเฟยหยวนกระอักเลือดออกมาทันทีหลายคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแต่อาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงปอดิกิริยาเร็วสุดเคลื่อนตัวหายไปจากที่เพียงเสี้ยววิมายืนอยู่ตรงหน้าเสวียนเฟยหยวนแล้วปล่อยหมัดออกปะทะทันที หมัดมังกรเพลิงปฐพี ตู้มอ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  เสียงปะทะดังขึ้นตรงหน้าของเสวียนเฟยหยวน แรงลมกระโชกเข้าใส่ทุกคนในนั้นทันที และร่างของอาวุโสสี่เหยาเฉาเถียน ถอยห่างออกมาไกลถึงประตูพลางมองมาที่หลงเลยอหลงอย่างตกใจ จะจักรพรรดิเซียนระราชันเป็นไปมาไม่ได้ บทที่สองร้อยเจ็ดสิบหก แผนแตก เสียงร้องตกใจของอาวุโสเหยาเฉาเถียน ทำเอาทุกคนมองมาที่อาวุโสหลงแม้จะตกใจกันทุกคนเพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเขาไม่น่าจะมีพลังระดับนี้ แต่ก็พากันเก็บความสงสัยเอาแว้ แล้วหันมามองอาวุโสเหยาเฉาเถียน ที่ตอนนี้ยืนมองมาที่จักรพรรดิเสวียนเฟยหยวน เจ้าทำแบบนี้หมายความว่าไง อาวุโสรองเอ่ยออกมาตามองมาที่อาวุโสเหยา หมายความว่าไง ก็หมายความว่าข้าจะทำลายพวกเจ้าทุกคนไงแต่ตอนนี้คงไม่ใช่ เพราะมีข้าแค่คนเดียวแต่อีกไม่นานเจ้าก็จะตายแล้วเพราะพิษที่ข้าวางแว้เจ้าจะไม่สามารถใช้พลังปราณได้ ฮ่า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 อาวุโสเหยาเอ่ยออกมาและหัวเราะอย่างบ้าคอลังก่อนจะทอยานไปจากที่แห่งนั้น และอาวุโสรองกำลังจะตามไปแต่อาวุโสใหญ่เอ่ยห้ามแวะก่อน ไม่ต้องตามท่านอาวุโสรองข้ารู้ว่ามันไปที่ใดแต่เราควรดูท่านจักรพรรดิก่อนเถิด อืม แล้วท่านจักรพรรดิเป็นเช่นไรบ้าง อาวุโสรองเชียวเปยอฐานเอ่ยออกมาและทอยานเข้าหาจักรพรรดิเสวียน ข้ามีเป็นไรมากเพียงแค่เดินพลังไม่ได้ แค่นั้นจักรพรรดิเสวียนเอ่ยออกมาพลางมือกุมที่หน้าอกตัวเอง ข้าได้ยินว่าเขาวางยาพิษกับท่าน เป็นพิษชนิดใดกัน อาวุโสเฟิงอี้เซียวเอ่ยออกมา ข้าก็มิรู้เพียงแค่เรารอแพทย์หลวงมาตรวจสอบแค่นั้น อาวุโสหลงเอ่ยออกมา แล้วทางตระกูลเหยาเราจะทำเช่นไร อีกคนเอ่ยออกมา คงทำอะไรไม่ได้เพราะมีคนส่วนมากไม่รู้เรื่องแค่กักบริเวณแวะก่อนก็พอ อาวุโสใหญ่เอ่ยออกมาเพราะเขารู้ว่ายังไงคนในตระกูลก็ไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว เพราะแผนการนี้ได้วางแว้แค่วันเดียวแต่ถูกวางมาแล้วหลายปีนั่นเอง อืม มันก็จริง อีกคนเอ่ย ตอนนี้เราเอาท่านจักรพรรดิไปนักษาก่อน อาวุโสใหญ่เอ่ยออกมา แล้วทุกคนก็พาเสวียนเฟยหยวนไปที่ห้อง เพื่อรอแพทย์หลวงมาตรวจสอบอีกรอบข่าวการก่อกบดของอาวุโสเหยาดังไปทั่วเมืองทันทีไม่เว้นแม้กระทั่งสำนักใหญ่ทั้งสาม และตอนนี้ทางสำนักวารีและเหมันก็ทราบเรื่องแล้ว จึงทำให้มีการประชุมกันเกิดขึ้น เพื่อหาทางแก้ไขในเรื่องนี้เพราะพวกเขาได้รู้ว่าอาวุโสเหยาเฉาเถียนได้ร่วมมือกับสำนักอัศนีพิโรธซึ่งเป็นหนึ่งในสำนักใหญ่ของทวีปนี้ และเมื่อเหล่าอาวุโสทั้งหลายได้เข้าประชุมกัน ในเรื่องนี้ก็ได้ข้อสรุปคือ รอดูท่าทีของสำนักอัศนีพิโรธก่อน และคอยดูการเคลื่อนไหวของสำนักนี้ และส่วนเรื่องของหลี่ฝูเฟิงก็ถูกเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด ให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนก็ยังไม่สาย และในวันต่อมาหลายสำนักก็ถูกเรียกเข้าประชุมที่ราชวัง ชิงเสียนมีสำนักเพลิงเทวะ สำนักวารีและเหมัน สำนักดาบและกระบี่และเหล่าตระกูลใหญ่ไทยงอหลายเช่น ตระกูลซัวเถา ตระกูลหลี่ฝู ตระกูลเถิง ตระกูลฮั่ว ตระกูลเหลยอ ทั้งห้าตระกูลเหล่านี้คือเสาหลักของราชวงศ์ชิงเสียนอก็ว่าได้ที่คอยพัฒนาเมืองชิงเสียนให้เจริญรุ่งเรือง ส่วนสำนักใหญ่ทั้งสี่แต่ตอนนี้มีแค่สามนั้นคอยฝึกรุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์ให้มีพลังเพียงพอที่จะทำศึกสงครามได้ เมื่อทวีปมีภัยเพราะหากปราศจากสำนักเหล่านี้ทวีปชิงเสียนก็คงอ่อนแอไม่สามารถแข็งแกร่งได้เช่นทุกวันนี้ ตอนนี้อาการของท่านจักรพรรดิเป็นเช่นไรบ้าง เจ้าสำนักเพลิงเทวะเซิ่งซางฟงเอ่ยออกมาอย่างห่วงใย ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่ใช้พลังปราณไม่ได้ อาวุโสรองเซียวเปยอฐานเอ่ยออกมา เป็นยาพิษชนิดใดกันถึงเป็นแบบนี้ เจ้าสำนักดาบและกระบี่เยว่หวังเซิ่งเอ่ยออกมาอย่างตกใจ จากที่ข้าพิจารณากับอาการแล้วน่าจะเป็นพิษชั้นสูงที่สามารถสกัดกั้นพลังปราณระดับจักรพรรดิเซียนได้ เจ้าสำนักวารีและเหมันเอ่ยออกมาพลางใช้ความคิดวิเคราะห์ไปด้วย แต่ขณะนั้น ก็มีร่างสายหนึ่งพุ่งเข้ามาในที่ประชุมทันทีร่างนั้นได้ยืนอยู่นิ่งๆตามองมาที่ทุกคนที่เข้าร่วมประชุมอยู่ เจ้าเป็นเน็ตรอ ผู้นำตระกูลซัวเถาซัวเถาหยวนเอ่ยถามและลุกขึ้นมาทันที ใจเย็นๆท่านซัวเถา ไม่มีอะไรหรอกนั้นคนกันเอง อาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงเอ่ยออกมาทันที คนของเรา หลายเสียงเอ่ยออกมาอย่างงงไม่เข้าใจ แล้วอาวุโสใหญ่ก็เดินออกมาและป้องหมัดคำนับมาทางชายผู้นั้นทันที คารวะท่านหลงหลิน มิทราบว่าท่านมาด้วยเรื่องอันใด อาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงเอ่ยขึ้นมา ข้ามาส่งข่าวตามที่นายน้อยสั่งแค่นั้น หลงหลินเอ่ยออกมาเพราะเขาเบื่อที่จะอยู่ภายในแหวนของเย่เทียนจึงอาสามาทำภารกิจนี้ นายน้อยนายน้อยคนใดกัน ผู้นำตระกูลเลยอเลยอหยวนฟงเอ่ยออกมาอย่างสงสัย ใครกันที่เป็นนายน้อยที่มีคนรับใช้พลังระดับนี้ ฮ่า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 ก็หลานข้าเองที่ให้ทำ อาวุโสใหญ่เอ่ยออกมาและหัวเราะเบาๆ หลานท่านใครกัน อีกตระกูลกล่าว ท่านฮั่วก็หลงเย่เทียนหลานชายท่านอาวุโสใหญ่ยังไงเล่าขอรับ ผู้นำตระกูลหลี่ฝูหลี่ฝูฟงเอ่ยขึ้นมายิ้มยิ้มเพราะลูกชายเขามีสัมพันธ์ที่ดีกับเย่เทียนนั่นเอง เอาละละเรามาเข้าเรื่องกันเลยท่านหลงหลินท่านะมีอะไรอย่างนั้นหรือ อาวุโสใหญ่เอ่ยขึ้นมา นี่คือข่าวสารที่นายน้อยให้ข้าเอามาให้ท่าน หลงหลินเอ่ยแล้วผายมือออกก็มีหยกชิ้นหนึ่งในมือแล้วส่งให้กับอาวุโสใหญ่แล้วก็หายไปจากสายตาทุกคนในที่ประชุม อ่า ข้าไม่สามารถสัมผัสพลังเขาได้เลย ผู้นำตระกูลเลยอเอ่ยออกมา ชะงอน่ากลัวจริงๆ อีกคนเอ่ย เอาละเรามาดูกันว่าเรื่องที่หลานชายข้าเอามาให้คือสิ่งใด อาวุโสใหญ่ใส่พลังปราณเข้าไปก็เกิดภาพ ขึ้นมาปรากฏเป็นภาพเจ้าสำนักและชายชุดดำกำลังคุยกัน มันชัดทั้งภาพและเสียงทำเอาที่ประชุมเงียบกริบชนิดได้ยินเสียงหายใจของกันและกันเลยทีเดียว สงคราม อัญญประกาศคู่ กองทัพนับหมื่น เสียงโหวกเวกโวยวายก็เกิดขึ้นมาทันที หลังจากที่หยกชิ้นนั้นหยุดทำงาน ก็ทำให้หลายคนตกใจหวาดกลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาแต่ก็มีหลายคนพร้อมจะสู้ต่างคนหลายความคิดมั่วกันไปหมดจนทำให้อาวุโสใหญ่ที่เป็นประธานในการประชุม เอ่ยเสียงดังๆออกมาว่า ทุกๆท่านใจเย็นๆก่อนและเงียบก่อน ในที่ประชุมก็ลดเสียงพูดคุยลงทันทีแต่ก็ยังมีบ้างเล็กน้อย ทำให้หลายคนต่างมองมาทีอาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงทันที เอาละทีนี้เรามาพูดคุยกันว่าจะรับมืออย่างไรกับเรื่องนี้ อาวุโสใหญ่เอ่ยขึ้นมาน่าเครียด เราควรทำเช่นไรดีท่านอาวุโสใหญ่ เจ้าสำนักดาบและกระบี่เอ่ยขึ้นมา สิ่งแรกเรายังไม่รู้กำลังของฝ่ายตรงข้ามมีพลังเท่าใด ดังนั้นภายในหนึ่งเดือนนี้เราต้องเตรียมกำลังแวให้พร้อม และสนับสนุนรุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์ให้มีพลังที่เข้มแข็ง พอที่จะป้องกันเมืองได้และเราจะต้องรักษาจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของเหล่าทหาร อาวุโสใหญ่เอ่ยขึ้นมาในทันที อืม ดีข้าเห็นด้วยกับความคิดนี้ เจ้าสำนักเพลิงเทวะเอ่ยออกมาอย่างยินดีให้ความร่วมมือ ข้าด้วย ข้าด้วย หลายคนเห็นดีด้วยกับความคิดแม้เวลาจะเหลือน้อยแต่ก็ดีกล่าวไม่ทำอะไร การทีจะหลบหนีน่าหรือหลบหนีไปที่ใดเพราะที่ได้ฟังได้ยินมาพวกมันพร้อมกวาดล้างทุกทวีปอยู่แล้ว ทำให้หลายคนคิดหนักในเรื่องนี้ทันที เอาละเราไม่มีเวลามากหากเราช้าไปอาจทำให้เสียเวลาที่ควรจะเป็นของเราไป ดังนั้นขอให้ทุกท่านแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนเอง และรอฟังข่าวอีกที อาวุโสเอ่ยออกมาและทุกคนก็พากันจากไปทันที เหลือเพียงเหล่าอาวุโสราชวงศ์ชิงเสียนเท่านั้น บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสวียนชิง เมื่อทุกคนออกไปแล้วทางอาวุโสทุกท่านได้ปรึกษากันต่อไป และเรื่องเนื้อหาของปัญหาส่วนมากจะหาวิธีรักษาจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนส่วนเรื่องกำลังทหารได้มีการจัดไว้อย่างลงตัวเรียบร้อยแล้วเช่นกัน เอาละเรื่องการรักษาจักรพรรดิข้าจะปรึกษากับหลานข้าอีกทีเอง ส่วนเรื่องทหารให้ท่านอาวุโสเซียวเปยอฐานรับเรื่องนี้ไปก่อนก็แล้วกัน อาวุโสใหญ่เอ่ยออกมา ถ้าเช่นนั้นก็เอาตามที่ท่านกล่าวมาก็แล้วกัน และวันนี้ข้าขอตัวก่อน อาวุโสรองเซียวเปยอฐานเอ่ยออกมา และป้องหมัดแล้วเดินออกไปทันที ข้าเองก็ขอไปทำหน้าที่ตัวเองเช่นกัน อีกคนกล่าวและเดินออกไป หลังจากนั้นเหล่าอาวุโสก็แยกย้ายกัน ออกทำหน้าที่ของตนเอง ในวันต่อมา ที่ตระกูลหลงตอนนี้หลงเลยอหลงกำลังน้างออยู่ที่ในห้องของตำหนักหลังตระกูล และมีหลายคนน้างออยู่ครบทุกคอนอ ส่วนเด็กๆก็อยู่ที่สวนและศาลาริมน้ำ ที่มียอบรรยากาศที่เย็นสบายในหมู่เด็กๆจะมีสาวใช้รุ่นเยาว์คอยดูแลอยู่ไกลไลๆเช่นกัน และภายในห้อง ท่านปู่อาการของท่านจักรพรรดิเป็นเช่นไรบ้าง เย่เทียนเอ่ยออกมา ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาโดนพิษชนิดใด แต่ตอนนี้อาการก็ยังไม่ค่อยหนักใจเพียงแต่โคจรพลังไม่ได้แค่นั้น หลงเลยอหลงเอ่ยออกมาอย่างหนักใจ อืม เทียนเอ๋อเจ้าพอมีหนทางหรือไม่ หลงซางอี้เอ่ยขึ้นมาและมองมาทางหลานชาย ท่านย่าข้าก็ไม่แน่ใจเพียงแต่ข้าต้องไปดูก่อนแค่นั้น เย่เทียนเอ่ยขึ้น ดี เทียนเอ๋อเจ้าแน่ใจแค่หายนอ ท่านปู่หลงเอ่ยออกมาอย่างยินดี ท่านพี่ เทียนเอ๋อบอกต้องดูอาการก่อนถึงจะรู้นะ ท่านย่าซางอี้เอ่ยออกมาอย่างขำๆ เออ ท่านปู่หลงอ้ำอึ้งทันที ท่านปู่แล้วท่านจะทำอย่างไรต่อไปขอรับ เย่เทียนเอ่ยถามถึงเรื่องราวของปัญหาและทางแก้ จากนั้นหลงเลยอหลงก็เล่าทุกอย่างให้เย่เทียนฟังทันที แล้วเย่เทียนก็เอ่ยถามถึงปัญหาของเรื่องราวในครั้งนี้ ท่านปู่เรื่องราวในครั้งนี้เป็นมาเช่นไร กันหรือซึ่งข้ารู้สึกเหมือนไม่ใช่สงครามธรรมดาเลย เฮ้อ อันเรื่องนี้มันก็อาจเป็นเช่นเจ้าว่าละนะ ข้าจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง เรื่องราวมีอยู่ว่า ในสมัยท่านบรรพบุรุษของเราและท่านจักรพรรดิเสวียนชิงนั้นเกิดขึ้นมาหลายร้อยปีแล้ว โดยจักรพรรดิเสวียนชิงได้ต่อสู้กับกลุ่มปีศาจกลุ่มหนึ่งมาหลายปีจนสามารถสยบมันลงได้และได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่มันก็หนีได้จักรพรรดิปีศาจตนนั้นชื่ออี้จงเทียนทั้งสองมีพลังอยู่ที่ครึ่งก้าวเทพทั้งคู่ต่างกันเพียงระดับขั้นเท่านั้น หลังจากต่อสู้กันมาหลายปีในที่สุดจักรพรรดิเสวียนชิงก็ได้ชัยชนะแต่ไม่สามารถกำจัดได้เพียงแต่ทำให้บาดเจ็บสาหัสกลับไปเท่านั้นทำให้จักรพรรดิเสวียนชิงได้ก่อตั้งทวีปนี้ขึ้นมาเพื่อคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของกลุ่มปีศาจฝ่ายจักรพรรดิอี้จงเทียนและคอยยับยั้งมาตลอดหลายสิบปีมานี้ และสุดท้ายในอีกหลายปีต่อมาหลังจากตั้งทวีปแล้วและมั่นคงแล้วจักรพรรดิเสวียนชิงก็ได้บรรลุถึงระดับเทพและได้ก้าวขึ้นไปสู่ชั้นเทพในตำนาน และทางราชวงศ์เสวียนก็สืบทอดมาหลายร้อยปีเช่นกันกับตระกูลเรา และตระกูลที่ต่อสู้ร่วมกับจักรพรรดิเสวียนชิงในครั้งนั้นก็มีตระกูลหลง ตระกูลเชียว ตระกูลชาง ตระกูลเฟิงและตระกูลเหยาแต่ตระกูลเหยาเข้ามาร่วมจัดตั้งทวีปหลังสงครามจบแล้วก็แค่นั้นเองหลงเลยอหลงเล่าจบก็มองมาทางภรรยาของเย่เทียนนิดหนึ่งก่อนจะทำสีหน้าสงบลองอ อืม ถ้าเช่นนั้นข้าคิดว่าคงเป็นกองทัพของปีศาจกลุ่มนี้แน่ และพวกมันมีพลังในระดับใดขอรับ เย่เทียนเอ่ยขึ้นมาอย่างสนใจ อัญประกาศคู่ ตามที่ในบันทึกของท่านบรรพบุรุษของตระกูลเราที่ได้ต่อสู้กับเหล่าทหารของกลุ่มปีศาจ อย่างน้อยก็อยู่ในชั้นเซียนขึ้นไปจนถึงจักรพรรดิเซียนสวรรค์ ท่านปู่หลงเลยอหลงเอ่ยออกมา อืมเขาเช่นนั้นข้าต้องทำบางอย่างแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เราไปรักษาท่านจักรพรรดิกันก่อนดีกล่าวท่านปู่ เย่เทียนเอ่ยขึ้นมาแต่ในขณะนั้นก็มีสาวใช้เดินเข้าก่อน คารวะท่านผู้นำนายน้อยตระกูลหลี่ฝูและตระกูลซัวเถามาขอพบนายน้อยเจ้าค่ะ สาวรับใช้เอ่ยขึ้นเมื่อเข้ามาแล้วอ้อไปเชิญเขาเข้ามาสิ ท่านปู่หลงเอ่ยออกมาและสาวใช้ก็เดินออกไปแล้วไม่นานก็มีชายสองคนและสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามา คารวะท่านปู่หลงท่านย่าหลงขอรับเจ้าค่ะ ทั้งสามเอ่ยพร้อมกันและป้องหมัดคำนับ ฮ่าฮ่าตามสบายหลานหลานวันนี้มาทำอะไรที่นี่กันล่ะ ท่านปู่หลงเอ่ยขึ้นมาส่วนท่านย่าก็ยิ้มอบอุ่นให้กับทั้งสาม พวกข้ามาหาเจ้าเย่เทียนขอรับ สัวเถาเฟยเอ่ยขึ้นมาและปลายตามองมาทางเย่เทียน มีเรื่องอันใดหรือเย่เทียนเอ่ยขึ้นมา บทที่สองร้อยเจ็ดสิบแปด รักษา หลังจากที่กลุ่มของสัวเถาเฟยและหลี่ฝูเฟิง กับเชียงซือได้เข้ามาแล้วนั้นก็ทำความคราวรอพอเจ้าตระกูลแล้วนั้น ก็พากันเข้าเรื่องราวที่พวกเขามาในครั้งนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากรู้ว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป หลี่ฝูเฟิงเอ่ยออกมา ในเรื่องอันใดหรือท่านพี่ เย่เทียนเอ่ยขึ้นมาเพราะสิ่งที่พวกเขาถามเขาย่อมรู้อยู่แล้วในจุดประสงค์ที่เขามา ก็เรื่องของกลุ่มที่จะมาทำสงครามกับเราไง สัวเถาเฟยเอ่ยออกมาอย่างตรงๆ น้องเทียน เราไม่ได้รู้จักกันแค่วันสองวันนะ นิสัยเจ้าเป็นเช่นไรทำไมเราจะไม่รู้ หลี่ฝูเฟิงเอ่ยออกมา ใช่ใช่เย่เทียนข้าก็คิดแบบนั้นเจ้าอย่าปล่อยให้พวกเราปลอดภัยสิ เชียงซือเอ่ยออกมายิ้มยิ้มเพราะเขารู้นิสัยของเย่เทียนดี เออ คือ เย่เทียนพูดไม่ออกทำให้เหล่าภรรยาทั้งสี่พากันขำ เบาๆ เอาละละข้าเข้าใจพวกเจ้าแต่ตอนนี้เราต้องไปทำธุระก่อน หลงเลยอหลงเอ่ยออกมายิ้มยิ้มพอใจที่หลานตัวเองมีมิตรสหายที่จริงใจแบบนี้ ท่านปู่จะไปไหนนอหรือขอรับและข้าขอโทษที่ถามไถ่ หลี่ฝูเฟิงเอ่ยถามท่านไปลงทันทีที่ท่านกล่าวจบ ปู่ว่าจะไปที่วังชิงเสียนกับเทียนเอ๋อสักหน่อยนะ ท่านปู่หลงเอ่ยออกมายิ้มยิ้ม ถ้าเช่นนั้นข้าขอไปด้วยได้หรือไม่ ท่านปู่ สัวเถาเฟยเอ่ยออกมาด้วยสายตาอ้อนวอน อืม ได้สิเราไปกันตอนนี้เลยเป็นไร ท่านปู่หลงเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้มแต่ตอนนั้นเอง ท่านลุงเฟิง ท่านลุงเฟยยอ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  เสียงเจ้าแสบดังขึ้นทันทีพร้อมกับเสียงวิ่งมาและกระโดดเข้ากอดทันที ว่าไงเจ้าแสบ ทำไรอยู่เอ่ย หลี่ฝูเฟิงเอ่ยออกมาหลังรับแรงโถมเข้ามาแล้วเอ่ยถาม ข้าดีใจที่ท่านลุงเฟิงมาจังเลย เจ้าแสบเยว่เฟิงเอ่ยขึ้นยิ้มตาหยี เฮ้อ ทำไมไม่มีใครคิดถึงเราเลยนะสัวเถาเฟยเอ่ยขึ้นมาลอยๆอย่างน้อยใจก้มหน้าลงมองพื้น ทำให้เยว่เฟิงมองมาก่อนจะเอ่ยขึ้นมา ข้าก็คิดถึงท่านลุงเฟยกับท่านป้าซือเช่นกัน ฮิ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  เจ้าแสบเอ่ยออกมาแล้วหัวเราะเบาๆ รอเชียงซือเอ่ยออกมายิ้มยิ้มพร้อมใช้มือขยี้หัวเยว่เฟิงเบาๆ จริงขอรับท่านป้าซือ เจ้าแสบเอ่ยหลังจากนั้นก็ ท่านลุง ท่านป้ามาได้ยังไงเจ้าคะ เสียงใสๆของซีเยว่ดังขึ้นมาด้านหลังทั้งสาม ในขณะกำลังแกล้งเจ้าแสบอยู่ จ้าก็เพิ่งมาจ้าแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะ เชียงซือเอ่ยถามยิ้มยิ้มกับหลานทั้งสองที่เข้ามา เล่นอยู่ที่สวนเจ้าค่ะแต่พอรู้ว่าพวกท่านมาก็เลยมาหาก่อนเจ้าค่ะซีเยโวเอ่ยออกมาและเดินมากอดเชียงซือ เอาล่ะเอาเป็นว่าให้ปู่กับพ่อและท่านลุงออกไปทำธุระก่อนนะค่อยคุยกันท่านปู่หลงเอ่ยกับหลานยิ้มยิ้มด้วยความรัก ขอรับท่านปู่เจ้าแสบเอ่ยเพราะเขารู้ว่าพวกผู้ใหญ่มีความลับเยอะอยู่แล้วจึงไม่เซ้าซี้อะไร และหลังจากนั้นทั้งสี่ก็ออกเดินทางไปที่วังเสวียนทันทีและตลอดทางพวกเขาคุยกันหลายเรื่องจนเดินทางมาได้สักพักก็ได้มาถึงวังเสวียนและได้ถูกเชิญเข้าไปทันที ภายในห้องมีชายวัยกลางคนนอนอยู่บนที่นอนที่นุ่มสบายสวยงามในห้องที่ใหญ่โตแต่ชายที่นอนมีสภาพซูบเซียวเล็กน้อยนอนอยู่บนใบหน้ามีร่องรอยของความหมองคล้ำและมีคนเฝ้าอยู่คือเสวียนหยางนั่นเอง คารวะท่านพี่เสวียนหยางขอรับเย่เทียนเอ่ยและป้องหมัดคำนับทันทีและสองหอนู่ก็ทำตามทันที อือคารวะท่านอาวุโสใหญ่ขอรับเสวียนหยางพยักหน้ารับและคำนับอาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงทันที ท่านพี่อาการท่านลุงเป็นเช่นไรบ้างตอนนี้เย่เทียนเอ่ยถามทันที ตั้งแต่ครั้งนั้นที่กระอักเลือดถึงตอนนี้ยังไม่ได้สติเลยเสวียนหยางเอ่ยอย่างหนักใจ และส่ายหน้าไปมาเย่ทียนไม่พูดไม่จาแล้วเดินเข้าไปหาจักรพรรดิเสวียนเฟยหยางก่อนจะหยุดแล้วเอื้อมมือมาจับชีพจรก่อนจะนิ่งเงียบไปแต่แท้จริงแล้วเขาสื่อสารกับท่านปู่ชิงฟงที่อยู่ในปราสาทเพื่อถามไถ่ถึงอาการของเสวียนเฟยหยวนนั่นเองและสักครู่ต่อมาเย่เทียนก็ลืมตาขึ้นมาก่อนจะวางมือลงแล้วเดินออกมาหาทุกคนที่ยืนรออยู่ ว่ายังไงเทียนเอ๋อท่านปู่เอ่ยถามมาอย่างสนใจและลุ้นอยู่เฮ้อก็พูดยากขอรับท่านปู่ข้าไม่คิดว่ามันจะยังอยู่แต่มิใช่คนในทวีปนี้ทำมันขึ้นมาแน่เย่เทียนเอ่ยพลางใช้ความคิดว่าจะอธิบายอย่างไรดี มันคืออะไรเช่นนั้นหรือน้องเทียนเสวียนหยางเอ่ยถาม คือแบบนี้นะท่านพี่พิษที่ท่านลุงโดนนั้นมันหายสาบสูญไปนานแล้วเพราะมันอันตรายมากกับเหล่าจอมยุทธในสมัยนั้น ได้มีการร่วมกันโล่ล่าและได้ทำลายทิ้งไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันยังอยู่นั่นคือพิษมัจจุราชสลายปราณใครที่โดนพิษนี้ในตอนแรกจะไม่มีอาการและไม่สามารถจับมือคนทำได้เพราะวันใดหรือเวลาใดที่มีการโคจรพลังเมื่อนั้นคือจุดสิ้นสุดของมันมันจะระเบิดปราณจากข้างในก่อนเช่นท่านลุงโดนแล้วมันจะค่อยๆดูดกลืนปราณในร่างกายไปและร่างกายจะแห้งหียวอและสุดท้ายก็ตายจากไปอย่างทรมานเย่เทียนเอ่ยเล่าอย่างยืดยาวอย่างละเอียดทำให้หลายคนอ้าปากค้างกัน ละแล้วเราจะทำเช่นไรดีนะน้องเทียนเสวียนหยางเอ่ยออกมาอย่างตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน ท่านพี่อย่าตกใจไปแค่พิษแค่นี้เองแต่ข้ามีเรื่องขอร้องอีกอย่างจะได้หรือไม่และอยากขอความร่วมมือกับทุกท่านด้วยเย่เทียนเอ่ยออกมายิ้มยิ้ม เจ้ามีอะไรอย่างนั้นหรือเทียนเอ๋อท่านปู่หลงเอนอออกมา คือหลังจากที่ข้ารักษาท่านลุงเสวียนแล้วพวกท่านต้อง จากนั้นเย่เทียนก็เล่าถึงแผนการต่างๆให้ฟังเพื่อทุกคนเข้าใจ บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเตรียมตัวหลังจากรักษาจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวนแล้วเย่เทียนก็กลับมาที่ตระกูลตอนนี้ทุกคนกำลังน้างอคุยกันอย่างสบายมีหัวเราะบ้างบางครั้งทำให้เย่เทียนยืนมองภาพนี้ด้วยความสูขอและเขาสาบานว่าจะปกป้องภาพนี้ให้คงอยู่ตลอดไปจนซัวเถาเฟยและหลี่ฝูเฟิงเดินมาทันและมองไปที่ภาพตรงหน้าก่อนจะเอ่ยขึ้นมาอย่างเบาๆว่า ช่างงอสวยงามเราควรรักษาภาพนี้ให้อยู่ตลอดไปหลี่ฝูเฟิงเอ่ยพลางตามองไปข้างหน้า เย่เทียนเองก็ตกใจที่หลี่ฝูเฟิงอ่านความคิดของเขาออกเช่นนี้ ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราควรทำซัวเถาเฟยเอ่ยออกมาเช่นกัน อือว่าแล้วเย่เทียนก็เดินไปที่กลุ่มของหญิงสาวทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นท่านย่า เหล่าภรรยา หรือแม้แต่เซียงอซือที่กำลังพูดคุยกันเมื่อมาถึงเขาก็ยิ้มให้กับพวกเขา เป็นไงบ้างเทียนเอ๋อ ท่านย่าเอ่ยถามเมื่อมาถึง ก็เรียบร้อยดีขอรับ เย่เทียนเอ่ยยิ้มยิ้ม อือ ดีแล้วละแต่เจ้าทำเช่นไรกัน ท่านย่าซางอวีเอ่ยถามอย่างอยากรู้ และเย่เทียนเองก็เล่าให้ฟังทุกอย่าง และเน้นย้ำให้เก็บเป็นความลับเท่านั้น ทุกๆคนก็พยักหน้ารับพร้อมปฏิบัติตาม เอาล่ะ นับแต่นี้เราจะเตรียมตัวกันท่านย่าท่านพร้อมหรือไม่ เย่เทียนเอ่ยถามออกมา พร้อมอะไรเทียนเอ๋อ ท่านย่าซางอวีไม่เข้าใจคำถามที่เย่เทียนเอ่ยถาม ข้าจะยกระดับทุกคนเพื่อแวะปกป้องตนเองและตระกูลเรา และข้าจะประชุมกันวันนี้ขอรับ เย่เทียนเอ่ยออกมาและชี้แจงให้ฟัง ก็แล้วแต่หลานแล้วกันนะย่าอย่างไรก็ได้ ท่านย่าซางอวีเอ่ยยิ้มยิ้มกับหลานชายตน และหลังจากนั้นท่านย่าซางอวีก็ให้ทุกคนไปรวมกันที่ตระกูลหลักทันที ภายในห้องประจำตระกูลมีทุกคนรวมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนปัจจุบัน ท่านปู่หลงเลยอหลง ท่านปู่หลงกวงเย่และเหล่าอาวุโสทุกท่าน เหล่าสหายทั้งสามหรือแม้แต่เหล่าภรรยาและลูกๆก็อยุ่ยรวมกัน เย่เทียนได้ยืนขึ้นและกล่าวว่า ทุกท่านตามที่ท่านได้ยินข่าวมาในอีกไม่เกินหนึ่งเดือนอาจจะเกิดสงครามจากกลุ่มลึกลับ ข้าไม่อยากให้ทุกท่านตกใจขอเพียงเชื่อมั่นในตระกูลเราข้าจะยกระดับทุกท่านให้เอาตัวรอดได้ ช่วยเหลือตัวเองและตระกูลได้เพียงพวกท่านตั้งใจเท่านั้นแต่ก่อนอื่นข้าขอถามว่าสมุนไพรเหล่านี้สามารถหาได้หรือไม่ เย่เทียนเอ่ยรายชื่อสมุนไพรออกมาสิบชนิดและจำนวนทำให้เหล่าอาวุโสทั้งหลายตาโตเท่าไข่ห่านเลยที่เดียว เทียนเอ๋อสมุนไพรเหล่านั้นเราก็มีแต่บางอย่างต้องหาซื้อเอา แต่พอหาได้ ท่านปู่หลงเลยอหลงเอ่ยออกมาพลางครุ่นคิด นี่เป็นไรขอรับเอาแค่พอที่มีก็ได้ส่วนที่เหลือข้าจะหาเอง เย่เทียนเอ่ยออกมาเพราะถ้าให้เขาทำเลยก็ย่อมได้แต่เขาอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญและความลำบากในการเตรียมทรัพยากร เพื่อพวกเขามีความมุ่งมั่นมากขึ้น ดี เช่นนั้นท่านอาวุโสใหญ่ท่านเอาสมุนไพรให้เทียนเอ๋อด้วย ท่านปู่หลงเลยอหลงบอกกล่าวแก่อาวุโสใหญ่ ขอรับว่าแล้วก็ออกไปทันที เอาละแผนข้าเป็นเช่นนี้ จากนั้นเย่เทียนก็ได้อธิบายในวิธีการต่างๆให้ฟังอย่างละเอียด อีกทิศหนึ่งของทวีปชิงเสียน ภายในสำนักอัศนีพิโรธตอนนี้เหล่าเจ้าสำนักและเหล่าอาวุโสกำลังน้างอฟังชายคนหนึ่งเล่าเรื่องต่างๆอยู่ อย่างตั้งใจฟังชายที่กำลังเล่าอยู่คืออาวุโสเหยาเฉาเถียนที่กำลังอธิบายเรื่องราวต่างๆให้ฟัง อืม ก็ถือว่าดีที่ทำให้จักรพรรดิเสวียนรับบาดเจ็บได้และรอแค่วันตายเท่านั้น จะมีก็แค่อาวุโสใหญ่หลงเลยอหลงเท่านั้นที่มีพลังแต่เราสามคนก็สามารถรับมือได้ และยังมีกองทัพของนายน้อยอีกข้าเชื่อว่าไม่มีใครสามารถต้านกองทัพเราได้แน่ เจ้าสำนักเอ่ยออกมาเขามั่นใจแล้วว่าสงครามครั้งนี้พวกเขาจะชนะแน่เพราะจักรพรรดิเสวียนเฟยหยวน ได้แน่ดังนั้นมันจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับกองกำลังของชายชุดดำทันที อะไรนะกองทัพกองทัพอะไร อาวุโสเหยาเฉาเถียนเอ่ยถามทันทีและมีอาการตกใจกับคำพูดที่ได้ยิน อ้อ ข้าลืมเล่าให้ท่านฟังคือนายน้อยที่เป็นนายใหญ่จะส่งกองกำลังมาที่นี่หลายหมื่นคน เจ้าสบายใจได้และนายน้อยจะมาด้วยตัวเองอีกด้วย เจ้าสำนักเอ่ยออกมาอย่างมั่นใจในศึกครั้งนี้ โอ้ เช่นนั้นหรือห้าดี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 มากพวกมันจะได้รับรู้ถึงความสูญเสียบ้าง ฮ่าฮ่า อาวุโสเหยาเฉาเถียนเอ่ยและหัวเราะออกมาอย่างสะใจทันที ใช่ แล้วเจ้าจะสมหวังแน่ เจ้าอาวาสเอ่ยออกมาอย่างมีความสูขอ ข้าก็หวังอย่างนั้นเช่นกัน อาวุโสเหยาเอ่ยออกมาขรึมๆ